สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปโตเกียวนะคะ ก็จะไม่เชิงท่องเที่ยวนะทุกคน เป็นทริปที่เราไปดูคอนเสิร์ตกับน้องสาวของเราเอง ก่อนอื่นเริ่มต้นที่ร้าน S&P สุวรรณภูมินะคะ ก่อนออกเดินทาง คล้ายๆเป็นธรรมเนียมเลยเนาะ ต้องกิน S&P ก่อนออกเดินทาง ค่ะ เราก็จะบินไปลงที่ฮาเนดะนะคะ แล้วก็นอนก่อน 1 คืนที่ฮาเนดะ เพราะว่าไฟลท์ที่เราไปถึงอะมันค่อนข้างมืด แล้วเรากลัวรับกระเป๋าเสร็จอะจะไม่มีรถออกมาข้างนอก เราก็เลยนอนที่ฮาเนดะเลย อันนี้เป็นวิวจากห้องนะคะ แล้วเราก็ย้ายมาที่ Asakusa นะคะ ปกติก็จะพักย่านนี้ ตึกสูงๆที่ทุกคนเห็นในคลิปตรงนั้นก็คือโตเกียวสกายทรีนะคะ ปกติเราก็จะพักย่านเนี้ยแหละสงบดี หมายถึงฝั่งตรงข้ามของวัดนะคะ เราก็จะข้ามถนนเพื่อไปเดินเล่นที่วัดเซนโซจิหรือที่ทุกคนรู้จักก็คือวัด Asakusa ค่ะ อันนี้ก็จะมีหนุ่มสามล้อลากนะคะ อันนี้เรามาถึงประตูทางเข้าหลักนะคะ ชื่อคามินาริมงนะคะ เป็นประตูทางเข้าหลักของวัด Asakusa แล้วก็จะมีโคมแดงนะคะ ข้างหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ว่าเราอะมาถึงวัดแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่อูเมะโซโนะ Asakusa นะคะ เป็นร้านที่ขายขนมเครื่องดื่ม แล้วก็มีอาหารด้วยนะทุกคน ก็จะเป็นอาหารที่แบบเน้นแป้ง แล้วก็ถั่วแดงเป็นส่วนใหญ่นะคะในญี่ปุ่น ก่อนอื่นเราก็แนะนำให้ทุกคนถ่ายรูปหน้าร้านค่ะ เพื่อที่จะได้เอาไปสั่งข้างใน เพราะว่าเมนูส่วนใหญ่เป็นภาษาญี่ปุ่น เราก็จะจินตนาการไม่ออกว่าไอ้ที่เราอยากกินเมื่อกี้มันคืออะไร แนะนำให้ถ่ายรูปแล้วก็ เอาให้พนักงานดูนะคะ อันนี้ก็คือขนมที่เราสั่งมาเป็นพาเฟ่ชาเขียวกับ เซต ชาเขียวร้อนกับถั่วแดงกวน ร้านนี้เรามาเป็นรอบที่2แล้วนะคะ เรามาครั้งแรกปี 2024 เดือนธันวา ก็เป็นร้านที่บังเอิญเจอ เพราะว่าอันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการดูเรื่องคันทาโร่นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับขนมหวานที่ อยู่ในญี่ปุ่นโดยคนที่ประกอบอาชีพเป็นเซลแมน คันทาโร่เนี่ยตัวเอกของเรื่องอะชอบกินขนมหวานมาก ก็เลยมาเป็นเซลแมนเพื่อที่ว่าจะได้ใช้เวลา ในการทำงานน่ะสามารถดื่มด่ำไปกับขนม ได้ เพื่อที่จะได้กินขนมอะในเวลาทำงานแบบแวบออกไปหาลูกค้าก็เฮ้ยไปกินขนมตามที่ต่างๆที่ต้องไปแบบขนมร้านอร่อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ร้านในเรื่องส่วนมากอะจะอยู่แถบ Asakusa ไอ้ร้านเนี้ยค่ะก็คือจะ ไม่ได้แบบเป็นร้าน original ในเรื่องเนาะแต่เป็นร้านที่มีขนมอะหน้าตา คล้ายๆกับในเรื่องขายอยู่เดี๋ยวเราทานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในวัดนะคะทุกคน ก่อนเข้าไปในตัวอาคารนะคะ เราก็จะมีการล้างมือบ้วนปากเพื่อชำระสิ่งที่เราเป็นสิ่งสกปรกที่ติดมาจากข้างนอกเนาะ เพื่อแบบทำร่างกายให้บริสุทธิ์เตรียมพร้อมกับการขอพร อันนี้ตัวธูปนะคะก็จะมีจำหน่ายราคาประมาณ100เยนถ้าจำไม่ผิด ก็คือจะจุดธูปแล้วก็เอาไปปักตรงกระถาง พอจุดธูปเสร็จอะค่ะ คนที่นี่หรือคนที่มาที่วัดอะ เขาจะนิยมเอากระเป๋าสตางค์กับแบงก์หรือว่าเอามือถือมาวนเพื่อให้ได้รับไอธูปเหมือนแบบได้รับสิ่งดีๆกลับไป แล้วก็ให้แบบการค้าเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาค่ะ อันนี้ถ้าใครแพ้ควันก็ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าควันเยอะเหมือนกัน หลังจากจุดธูปเสร็จเราก็จะเข้าไปไหว้ภายในวัดกันค่ะ มาต่อกันที่อาหารกลางวันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซูชิเทมปุระโทกิโนะนิวะ Asakusa นะคะ ก็จะเป็นร้านที่อยู่บริเวณโซนหลังวัด เป็นร้านที่สุ่มมานะคะ ได้ 4.4 ดาวใน Google Map ก็จะมีฟรี Wi-Fi แล้วก็ค่อนข้างสงบนิดนึง เป็นร้านลับแหละ เพราะว่าสุ่มมา ก็จะสั่งเป็นเซตอาหารนะคะ มีซูชิแล้วก็มีเทมปุระ เราจะกินมื้อกลางวันก่อน ก่อนจะไปต่อย่านกัปปะบาชินะคะ น่าจะต้องเดินไกลก็เลยตุนเสบียงไว้ก่อนค่ะ ค่ะ เมื่อเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราเจอของดีอาซากุสะนะคะ ก็คืออาซากุสะคาเกสึโดเมลอนเบรสหรือเมลอนปังที่เรารู้จักนะคะ จะเป็นเมลอนปังที่ตรงกลางเป็น ไอศครีม ก็คือค่อนข้างดังเพราะว่า มีคนดังหลายคนมากิน ใช่ ก็เลยค่อนข้างดัง คนต่อแถวเยอะเหมือนกันค่ะ ตรงนี้จะคล้ายๆกับ Hall of Fame นะคะ จะเป็นลายเซ็นของศิลปินดาราที่มาก็จะมี ทั้งโยโกฮาม่าริวเซ นิวอีท ชายนี่ คาร่า และต่างๆที่พูดมาคือรู้จักแค่นี้ค่ะ จริงๆมีเยอะมาก ใครที่จะมาตามรอยศิลปินของตัวเองก็เช็คก่อนนะคะ มาได้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านกัปปะบาชินะคะ หรือย่าน เครื่องครัวนะคะ อันนี้จะเป็นย่านที่อยู่ใกล้ๆกับอาซากุสะ จริงๆอ่ะเดินมาก็ได้นะ ก็ไม่ไกลมากสามารถเดินได้ อันนี้ก็คือจะเป็นแลนด์มาร์คของเขา ก็จะเป็นแบบว่าจุดเช็คอินก็คือ คุณลุงที่อยู่บนตึกเมื่อกี้กับจุดที่เป็นแก้วกาแฟนะคะ ก็จะมีพวก อุปกรณ์ทำครัวต่างๆ ขายสากกะเบือยันเรือรบมีดจานชามทุกประเภท ของทุกอย่างที่นี่น่าซื้อมากๆ อยากเหมากลับมากๆ แต่กระเป๋าไม่พอค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ซูชิโร่สาขา Asakusa นะคะ ตอนนี้เราก็มารับประทานอาหารเย็นกันนะคะ ก็มี ผู้ร่วมทริปมาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ ก็คือน้องสาวเราเองค่ะ ก็ เรานัดกันไว้ว่าเราจะมาดูคอนเสิร์ตด้วยกันที่โตเกียวค่ะ เนื่องจากว่าเราและน้องสาวของเราอะค่ะ ชอบวงเดียวกัน มาตั้งแต่สมัยมัธยม ก็ วันนี้ก็เลยถือโอกาสพาน้องสาวมาดูคอนเสิร์ตด้วยกัน แต่ว่าเรามากันคนละทีสองทีค่ะ เพราะว่า น้องสาวอะค่ะบินมาจากเกาหลี ส่วนเราบินมาจากไทย แล้วก็มานัดเจอกันที่โตเกียว
ทรมานเหลือเกิน
เมนูของซูชิโร่ ที่ญี่ปุ่นนะคะก็จะค่อนข้างหลากหลายแล้วพวกซอสพวกน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี ให้เลือกเยอะกว่า
น้องยังไม่หยุดร้อง
ก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว
แกไม่ชอบทูน่าเหรอ
อันนี้ก็ น้องสาวบอกว่าที่เกาหลีอะค่ะไม่ค่อยมีร้าน
ไม่ได้ไม่ชอบตุ๊กแก
ซูชิสายพานเหมือนที่ญี่ปุ่นก็เลยพามารับประทาน
คุยกันอีน้อง
แต่เราอะชอบของทอดของซูชิโร่มากเลย
ไม่ใช่อะไรนะ กลัวแม่ง
แต่ว่ามันอร่อยอะอืม
เขาพุ่งมาแล้วน่ากลัว
อาจจะมีกายกรรมนะคะ
ร้อน
ค่ะความหนึ่ง
ไอ้สัตว์เอ้ย
เสียงหัวเราะอันเอร็ดอร่อยของพวกเรา ก็เป็นการใช้เวลาร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะ ที่นอกประเทศส่วนใหญ่อะเราอะปกติจะ
เทปนี้มีอะไร
เที่ยวกับน้องสาวทุกปีแต่ว่าพอเขาไปเรียนปริญญาเอกที่เกาหลีเราก็เลย ไม่ค่อยได้เที่ยวด้วยกัน แต่ก็จะ มีเวลาก็จะหาโอกาสไปเยี่ยมน้องหรือว่านัดกันแบบเนี้ยค่ะเพื่อใช้เวลาร่วมกัน วันต่อมานะคะ เราอยู่ที่คิมุระยะกินซ่านะคะ จะอยู่ตรงแยก กินซ่า search ใน Google Map หาเจอง่ายมาก ร้านนี้เป็นร้านที่ภูมิใจนำเสนอ เนื่องจากว่าร้านนะคะ เป็นร้านที่เปิดมา รวมปีนี้คือปี 2025 เปิดมาแล้ว 156 ปีนะคะ ก็จะเป็นร้านขนมปัง แล้วก็จะมีคาเฟ่ให้นั่งรับประทานขนมปังข้างบน แล้วก็ร้านอาหารค่ะ ตัวร้านนะคะจะเปิดตั้งแต่ 10 โมง เราต้องการที่จะกินอาหารเช้าที่นี่ เราก็เลย รีบมากันตั้งแต่ 10 โมงนะคะ เพราะว่าถ้ามาสายมันจะไม่มี โต๊ะนั่ง เราอะเคยมาแล้วรอบหนึ่ง แต่อยากพาน้องสาวมากินด้วย อันนี้คือเด็ดมาก แซนด์วิชคัตสึกุ้ง อร่อยมาก อันนี้เป็นของที่น้องสาวสั่งค่ะ เราจะเป็น คัตสึหมู เพราะว่ารอบที่แล้วไม่ได้กินหมู กินแต่กุ้ง อันนี้นะคะ เรารู้จักร้านนี้มาจากการดู คลิปใน Twitter ซึ่งเป็นรายการที่ศิลปินของเราไปออกเนี่ยแหละ เราเขากินเข้าไปแล้วเขาบอกว่ามันอร่อยมาก ก็เลยมาตามรอย อันนี้ที่เราสั่งจะเป็นเซตนะคะ จะมีชากาแฟ ให้ในเซตด้วย อร่อยมากจริงๆ อันนี้นะคะ สภาพหลังจากกินเสร็จใครมาแถวนี้ แนะนำว่ามากินเถอะ อร่อย อร่อยจริงๆ อันนี้เป็นส่วนของช็อปข้างล่างนะคะ บริเวณชั้น 1 จะเป็น ช็อปจะมีพวกขนมปัง ขนมปังคุกกี้ นม แล้วก็แซนด์วิชข้างล่างก็มีขายนะคะ แล้วก็เขาจะมีเป็นพวกขนมปังไส้ต่างๆ ขนมปังไส้ถั่วแดง เกาลัด แอปริคอต ก็จะแตกต่างตาม ฤดูกาลนะคะ คนก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ตอนนี้อยู่ที่อิโตยะกินซ่านะคะ เป็นร้านเครื่องเขียนจำนวน 12 ชั้นเนาะ อันนี้เป็นข้อมูลจาก บนอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาบอกว่าเป็นร้านเครื่องเขียนที่ ใหญ่ แห่งหนึ่งในโตเกียวเนาะ ก็จะมีพวกเครื่องเขียนสมุดโน้ต อุปกรณ์ที่ ใช้ภายในบ้าน แต่ละชั้นก็จะ แบ่งตามประเภทการใช้งานนะคะ เผื่อใครมากินซ่าแล้วก็ อยากแวะดู เครื่องเขียนกิ๊บเก๋ กิ๊บเก๋ก็มาที่นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านล็อกคาเซนสาขาชินจูกุนะคะ ก็เป็นเราว่าถ้าคนที่ไปญี่ปุ่นหรืออ่านรีวิวญี่ปุ่นบ่อยๆอาจจะเคยเห็นร้านนี้ผ่านหน้าผ่านตามาก่อน เพราะว่าก็มีคนรีวิวไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้เราจองผ่านทางตัว Google เนาะ ก็จะจองมาในระบบแล้วก็มาเลือกเซตหน้าร้าน จริงๆในปัจจุบันนะคะมันก็สะดวกมากเราสามารถจองได้จากพวกแอปหรือแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีเนาะ อันนี้ก็มากินเป็นครั้งที่2นะคะ ครั้งแรกเรามากินกับน้องในปี 2018 อันนี้เราจะสั่งเป็นเซตปิ้งย่างแล้วก็จะมีเป็นตัวปูทาราบะด้วยนะคะ แต่จริงๆอะคือหลังๆหลังจากโควิดอะที่เวลาไปที่ญี่ปุ่นน่ะค่ะเราจะเลือกร้านแบบสุ่มไม่ค่อยไปตามที่คนเขารีวิวเท่าไรเพราะเรามีความรู้สึกว่าบางทีอะร้านไหนที่แบบคนไทยรีวิวเยอะเกินอะหรือเป็นร้านที่คนต่างชาตินอกจากไทยด้วยนะ ไปกินเยอะอะคุณภาพมันจะ drop ลงมา แต่ถ้าแบบว่าเป็นร้านที่แบบคนญี่ปุ่นต่อแถวหรือบางร้านน่ะไม่มีคนหน้าร้านเลยนะแต่เข้าไปอะโอ้คนเต็มแล้วก็อร่อยด้วยอันนั้นก็จะโอเคกว่าก็อันนี้เป็นทริกเล็กๆที่อยากแชร์กันนะคะหมีแดงคือน้องทีปีจังกับโอปิจังนะคะที่เป็นไก่เหลือง ตอนนี้เราอยู่ที่ TokyoDome นะคะกำลังจะเข้าไปชมคอนเสิร์ตของ Tohoshinki นะคะครบรอบ 20 ปี ก็จัด 3 วันเราก็จัดเต็มไปเลย ดู 3 วันจุกๆฉ่ำปอด ตรงนี้คือตึกโรงแรม TokyoDome นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในกันทุกคน ควันญี่ปุ่นมันถ่ายข้างในไม่ได้นะคะ
ปกแต่เราจะแบบแดกอย่างเพิ่มไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซิเซเลียนะคะ หลังจาก เลิกคอนเสิร์ต ซิเซเลียนี่เขาก็จะเป็นร้านอาหารราคาย่อมเยานะคะทุกคน ก็จะมีอาหารเครื่องดื่ม อาหารก็จะเป็นแบบ อาหาร ฟิวชั่นอิตาลีเนาะ ก็จะมีเป็นพวกสเต็กสลัด พิซซ่า สปาเกตตี้ต่างๆ เครื่องดื่มก็มีเป็น refill นะคะ ราคาย่อมเยาสำหรับ ใครที่ต้องการกินมื้อประหยัดใน
อะไรนะแคปคัทมันคัด คนออกได้
ญี่ปุ่นนะคะ แนะนำร้านนี้ค่ะ ก็ตอนนี้เรา อยู่ที่ร้านมัทฉะแถววัดเซ็นโซจินะคะ ก็ขอเติมคาเฟอีนนิดนึง ร้านเนี้ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถเลือกน้ำหนักของมัทฉะได้ เช่น 4 กรัม 5 กรัม 6 กรัม ปกติเขาจะชงอยู่ที่ 4 กรัมนะทุกคน อันนี้เราก็มา รับประทานอาหารเช้ากันต่อ เพราะว่า เราไม่ได้จองแพ็กเกจอาหารเช้าที่โรงแรมไว้
ทำไม
ก็เลยมาหา ของกินข้างๆวัด เป็นร้านข้างวัด ก็จะ
มันก็หน้าตาดี
อยู่ใกล้ๆกับโรงละครคาบุกิ ถ้าเราหันหน้าเข้าทางวัดนะคะ ฝั่งซ้ายมืออะ นอกจากจะเป็นร้านอาหารที่เราบอกไว้ตอนต้นคลิปเนาะ ก็จะเป็นพวกย่านการค้า มีของขาย แล้วก็เป็น โรงละครคาบุกิ ศิลปะโบราณของ
มึงเคยเห็นหมายกจานข้าวกินปะ
ญี่ปุ่น ในคลิปที่แล้วที่เราไปโอซาก้าเกียวโตอะค่ะเราก็
คือน้องก็แบบจะกินแล้วอ่ะก้มกินน้ำมันมากกว่า
ได้ไปเจออนุสาวรีย์ของเขานะคะที่
โอ้ my god
เกียวโต ก็จะกำเนิดที่นู่นเนาะแต่ว่าก็จะเป็นศิลปะที่กระจายทั่วประเทศของเขา
ฉันว่าเขาแกล้งกิน
อันนี้ร้านอาหารร้านนี้ก็จะเป็น คุณป้าทำ ก็จะมีเป็นอาหาร
นี่แบบ
ที่เราพบเจอได้ทั่วไปของเขา อันนี้ก็ของน้องเราก็จะสั่งมาเป็นข้าวหน้าหมู ข้าวห่อไข่ แล้วก็ ตัวของ โอเด้งนะคะ
เป็นแบบ
หลังจากนี้เราก็จะพาน้องเราไปเติมกาแฟต่อนะคะ คือ เราอะ กินเครื่องดื่มคาเฟอีนได้หมดแหละ แต่ว่าน้องเราจะแบบไม่ค่อยถนัดชาเขียว เราก็เลยต้องพาน้องเรามาเติมกาแฟ นิดนึง พอเสร็จจากตรงนี้เราจะ เอาของที่ช้อปปิ้งได้ไปเก็บ แล้วก็จะไป ดูคอนเสิร์ตในรอบของวันที่ 26 กันนะคะ คือคลิปเนี้ยมันไม่มีอะไรหรอกทุกคน มันมีแต่กิน แล้วก็ดูคอนเสิร์ต ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าดูคอนเสิร์ตก็ปาไป 3 วันแล้ว จุๆใจ ตอนนี้เราอยู่ที่ซึกิชิมะมอนจะโอคุเกะ สาขา Asakusa นะคะ ก็จะมา รับประทานเป็นอาหารเช้า คือคนเยอะอะ ต้องต่อคิว อันนี้ก็จะเป็นร้านขายมอนจายากิ แล้วก็โอโคโนมิยากินะคะ แต่ว่าเราอะสามารถ add on พวกท็อปปิงเพิ่มได้ อันนี้เราสั่งมันฝรั่งมาเพิ่ม คืออยากกินมันฝรั่งจี่กระทะ ชอบกินมันฝรั่ง อันนี้ก็จะเป็นโอโคโนมิยากินะคะ นั่นแหละทุกคนแบบมันน่ากินมากอะ ของก็สดดี เป็นแบบอะไรที่แบบรู้สึกอร่อย ก็เวลาเราสั่งก็จะมีพนักงานมาบริการที่ร้าน แล้วก็คอยจับเวลาให้นะคะ เพื่อไม่ให้มันไหม้
ถ่ายไปเผื่อเบล
เท่าที่กินมาอันเนี้ยแบบโอเค อร่อยเลยล่ะ เพราะว่าเมื่อวานน่ะจริงๆอะที่ไม่ได้ถ่ายรูปมาต่อ ถ่ายคลิปวิดีโออะ เพราะว่าเราก็ไปกินมอนจายากิหลังเลิกคอนเสิร์ตนั่นแหละทุกคน แต่ว่ามันไม่ใช่ร้านเนี้ย มันเป็นร้านที่แบบเพื่อนพาไปเละเทะมาก ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโออะไรมาลง เสียงขยันขันแข็งมาก อันนี้คือหน้าตาที่เราได้นะคะ โอโคโนมิยากิ
ดูเขากินแล้วน่ารัก
ตอนนี้เราอยู่ที่ TokyoDome แล้วนะคะ ก็เป็นวันสุดท้ายของคอนเสิร์ต แล้วก็เป็นช่วงสุดท้ายของคลิปวิดีโอของเราด้วย หวังว่าจะได้มีโอกาสพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ หวังว่าจะเป็นคลิปที่ทุกคนชื่นชอบและใช้เปิดดูตอนรับประทานอาหารนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ